สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่อง การมองโลกอย่างสร้างสรรค์ ผู้ฟังทุกท่านครับ คำว่าการมองโลกคำคำนี้เป็นการอุปมาอุปไมยครับ เพราะหากเราจะมองโลกจริงๆเต็มที่ก็ได้แค่สุดสายตาฮะ แต่ถ้าหากจะมองโลกทั้งใบให้เห็นชัด ก็ต้องมองผ่านเครื่องมือสื่อสารต้องใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ดังนั้นคำว่าการมองโลกแท้จริงคือการใช้ความคิด ซึ่งผู้คนหลายพันล้านคนบนโลกใบนี้ย่อมมีความคิดที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับพื้นฐานทางจิตใจครอบครัวสังคม ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม มีการแนะนำวิธีการมองโลกผ่านวิธีคิดที่มีคุณประโยชน์ ครูบาอาจารย์สอนไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง ควบคุมความคิด หมายถึงการควบคุม การสะกด ไม่ให้มีความคิดที่ฟุ้งซ่านไม่ปรุงแต่ง ไม่ปล่อยให้ความคิดเตลิดไม่ดึงเรื่องราวที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในความคิดในทุกกรณี สอง บริหารความคิด การมองโลกด้วยการบริหารความคิดหมายถึงการจัดสรร แยกแยะวิธีคิด ทำให้เห็นทำให้เกิดคุณประโยชน์ต่อชีวิตของเรามีการบริหารจัดการนำความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ทิ้งไป ให้คงไว้แต่ความคิดที่สร้างสรรค์รังสรรค์และเสกสรร เพื่อชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นทั้งต่อตนเองผู้คนและสังคม ต่อมาคือการดูแลความคิดครับ หมายถึง การไม่ปล่อยให้เรื่องราวที่ไม่ต้องการให้เกิดเข้ามาในวังวนของความคิด ไม่คิดลบในทุกกรณี ชื่นชมวิธีคิดของตัวเองผ่านความรู้สึกจิตใจ มีความสุขในทุกความคิดที่สร้างสรรค์ ทุกท่านครับหากเราดำเนินชีวิตด้วยวิธีการควบคุมบริหารและดูแลความคิดของเราได้ตลอดเส้นทางของการใช้ชีวิตย่อมอุดมไปด้วยความสุขดังนั้นครับการมองโลกของเราเนี่ยเขาบอกว่าแม้นการคิดบวกอาจได้ผลเป็นบางครั้งแต่ถ้าหากว่าเราคิดลบเมื่อไหร่ได้ผลทุกครั้งเราจึงจำเป็นต้องพึงระมัดระวังและดูแลเรื่องของความคิดด้วยการมองโลกในแง่ที่ดีครับ ดังนั้นครับ ในระยะยาวคำว่าการมองโลกไม่มีวันหมดไป คนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาเขาก็จะมีมุมมองของเขาเกี่ยวกับโลกใบนี้ ไม่ว่าเขาจะเข้าไปในแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มอะไรในเครื่องมือสื่อสารของเขา โลกทั้งใบอยู่ภายใต้ฝ่ามือครับ เขาอยากจะรู้สิ่งใดสามารถ search หาสืบค้น ดังนั้นการมองโลกในยุคปัจจุบันนั้นเนี่ยมันรวดเร็วฉับไว ได้ทั้งคุณประโยชน์ แต่ในขณะเดียวกันก็มีโทษมหันต์ครับ เนื่องจากก็จะมีข้อมูลข่าวสารในเชิงหลอกลวงในทางที่ผิด ผสมผสานปนเปอยู่ตลอดเวลา ทีนี้พอเราจะใช้ชีวิตให้มันมีคุณภาพ การมองโลกจึงต้องรู้จักการระมัดระวังว่าในแต่ละช่วงวันเราเห็นอะไร สิ่งที่เราเห็นเราได้เรียนรู้อะไร ในแต่ละช่วงวันเราจะเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เรารู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เราเห็นบนโลกใบนี้ เราจะนำอะไรไปใช้ เราจะนำสิ่งใดไปต่อยอด เราสามารถที่จะก้าวข้ามในบางเรื่อง เราสามารถนำไปผสมผสานให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่ดีได้หรือไม่ ล้วนขึ้นอยู่กับวิธีการมองโลกทั้งสิ้น ในขณะเดียวกัน ในทุกวิชาชีพที่มี ในทุกสังคมที่เห็น ในทุกผู้คนที่เราได้เจอเจอ แต่ละท่านแต่ละคนก็มีวิธีการมองโลก วิธีคิดต่อผู้คนในสังคมหน้าที่การงานที่หลากหลายมากทีเดียว คนที่ถูกหล่อหลอมถูกหล่อเลี้ยงมาดี ผ่านการมีพื้นฐานทางการศึกษาสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพ คนเหล่านั้นก็จะยิ่งทำให้สังคมน่าอยู่ทวีคูณ แต่ในขณะเดียวกัน โลกของเราก็จะมีผู้คนที่ปะปนมาซึ่งไม่มีคุณภาพ แถมยังเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและก็สังคมย่อมต้องมีครับ ดังนั้นครับ เมื่อเราปรากฏกายขึ้นในแต่ละพื้นที่พื้นถิ่นของแผ่นดินไทย หรือในโลกใบนี้ เรามองโลกอย่างไร เราเห็นเหตุการณ์ข้างหน้า เราได้ศึกษาอะไร ระหว่างการดำเนินชีวิตปฏิบัติหน้าที่ ไม่ว่าจะอยู่ในวิชาชีพอะไร เรามองเห็นอะไร เล็งเห็นอะไร เราคิดแบบไหน ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับ ผู้ที่มีวิธีการย่อมได้เปรียบ ผู้ที่ไม่เคยสนใจในเรื่องของการพัฒนาย่อมเสียเปรียบ ผู้ที่ชอบพูดคำว่า รู้แล้ว ย่อมไม่เหลืออะไรเลยท้ายที่สุด ดังนั้นครับ หากเราไม่รังเกียจการพัฒนาตัวตน การเสริมสร้างศักยภาพให้แก่ตน แล้วก็เปิดหูเปิดใจฟังแล้วก็มองแล้วก็ดูผู้คน เราย่อมได้เปรียบตลอดกาลครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคมที่ทำให้มีความสุขในวงกว้างโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทาง ซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ทั้งชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคม ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิตและวิธีการมองโลก เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ